ปกติเวลาพูดถึงประกันชีวิตนะคะ เราก็มักจะนึกถึงเงินก้อนที่เอาไว้สำหรับผู้ที่อยู่ในอุปการะของเรานะคะ ในกรณีที่หากเราเสียชีวิตไปเนี่ยเราก็อยากจะแน่ใจเนอะว่าคนที่เรารักเนี่ยเขาสามารถที่จะมีชีวิตความเป็นอยู่นะคะ ตามมาตรฐานการครองชีพของเขาได้นะคะ แม้ในวันที่เราจากไป แต่ในอีกด้านหนึ่งนะคะ ประกันชีวิตก็ถูกนำมาใช้ในการวางแผนการเกษียณได้เช่นกันค่ะ โดยประกันชีวิตที่ส่วนใหญ่คนนิยมนำมาใช้ในการวางแผนเกษียณมีอะไรกันบ้างนั้นเดี๋ยวลองมาฟังกันค่ะ ข้อ1นะคะประกันสะสมทรัพย์ค่ะ ประกันสะสมทรัพย์เป็นประกันรูปแบบหนึ่งนะคะ ที่ให้ทั้งความคุ้มครองชีวิตด้วย แล้วก็โอกาสในการนำเงินไปสะสมพร้อมๆกันค่ะ โดยบริษัทประกันชีวิตจะจ่ายเป็นเงินก้อนคืนให้กับผู้เอาประกันนะคะ ทั้งแบบจ่ายคืนเป็นก้อนเดียวเมื่อครบกำหนดสัญญา หรือว่าอาจจะมีเงินคืนระหว่างทางตลอดสัญญาก็ได้นะคะ ตามที่ผู้เอาประกันเนี่ยต้องการค่ะ แต่ถ้าหากผู้เอาประกันชีวิตเสียชีวิตลงนะคะ ครอบครัวข้างหลังเนี่ยก็จะได้รับเงินเอาประกันด้วยค่ะ ตามที่ระบุไว้ในกรมธรรม์นะคะ ซึ่งบางแบบประกันนะคะ ก็อาจจะมีเงินปันผลด้วยในระหว่างทางให้กับผู้เอาประกันค่ะ ซึ่งเงินคืนกับเงินปันผลนั้นไม่เหมือนกันนะคะ เงินคืนก็คือจำนวนเงินผลตอบแทนที่ถูกระบุไว้อย่างชัดเจนในกรมธรรม์ว่าเราเนี่ยจะได้รับเท่าไหร่ในปีเท่าไหร่เป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของทุนประกันนะคะ ซึ่งบริษัทเนี่ยจะชำระคืนตามที่ระบุไว้ในสัญญาอย่างเคร่งครัดและครบถ้วนค่ะ ในขณะที่เงินปันผลนะคะ บริษัทเนี่ยอาจจะไม่การันตีจำนวนเงินที่ผู้เอาประกันจะได้นะคะ ซึ่งบริษัทประกันนะคะมักจะใช้คำว่าขึ้นอยู่กับผลประกอบการของบริษัทในการพิจารณาการจ่ายเงินปันผลในแต่ละปีค่ะ โดยปกตินะคะก็จะไม่ได้มีจำนวนที่เยอะมากเนอะส่วนใหญ่ก็จะล้อไปตามดอกเบี้ยของเงินฝากธนาคารณขณะนั้นค่ะ ซึ่งการใช้ประกันสะสมทรัพย์มาเป็นส่วนหนึ่งในการวางแผนการเกษียณของเราดีอย่างไรนะคะ ข้อแรกเนี่ยก็คือเราสามารถที่จะวางแผนได้อย่างแน่นอนค่ะว่าเราเนี่ยจะได้รับกระแสเงินสด หรือว่าเงินคืนในระหว่างทางออกมาปีละเท่าไหร่นะคะ อาจจะวางแผนไว้ใช้จ่ายสำหรับยามเกษียณก็ได้ หรือถ้าหากประกันครบสัญญาก่อนที่เราจะเกษียณนะคะไอ้เงินก้อนที่เราได้รับเนี่ยในวันครบสัญญาเนี่ยก็สามารถนำมาเป็น source of fund ในยามเกษียณที่เราจะนำไปต่อยอด หาผลตอบแทนได้อีกก้อนหนึ่งเช่นเดียวกันค่ะ ข้อที่2นะคะ อันนี้สำคัญมากเลยที่หลายคนเนี่ยใช้ประกันสะสมทรัพย์ในการวางแผนการเกษียณนะคะ เพราะเราได้รับผลประโยชน์จากการลดหย่อนภาษีด้วยค่ะ ซึ่งเป็นจำนวนเงินไม่เกิน 100,000 บาทตามเบี้ยประกันที่จ่ายจริงนะคะ และข้อที่ 3 ค่ะก็คือไม่เพียงแค่เราได้เก็บออมเงินนะคะ แต่เรายังได้ทุนประกันชีวิตไว้สำหรับดูแลคนข้างหลังอีกด้วยค่ะ ข้อ 2 ค่ะก็คือแบบประกันแบบบำนาญค่ะ ก็คือประกันที่ไม่ว่าเราเนี่ยจะเริ่มต้นตอนอายุเท่าไหร่ก็ตามนะคะ เราจะต้องจ่ายเบี้ยไปจนถึงอายุ 55 ปีบริบูรณ์ขึ้นไป หรือจนถึงอายุ 59 ปีก็แล้วแต่แบบประกันเนอะโดยคอนเซปต์ของประกันในรูปแบบนี้นะคะ จะจ่ายคืนให้กับผู้เอาประกันในรูปแบบของเงินก้อนบำนาญหลังเกษียณอายุค่ะ ซึ่งส่วนใหญ่ก็คืออายุตั้งแต่ 60 ปีขึ้นไปนะคะ อาจจะได้รับบำนาญตั้งแต่อายุ 60 ปี ไปจนถึงอายุ 85 ปี หรืออาจจะมากกว่านั้นขึ้นอยู่กับสัญญากำหนดไว้ค่ะ ซึ่งประกันบำนาญนี้เหมาะกับใครนะคะ ประกันนี้เนี่ยเหมาะกับคนที่ต้องการมีกระแสเงินไว้ใช้หลังเกษียณในจำนวนที่แน่นอนในแต่ละปีค่ะ ซึ่งการเก็บเงินอยู่ในประกันบำนาญนะคะ อยู่ในกลุ่มที่มีความเสี่ยงน้อยกว่าการนำเงินไปลงทุนในตลาดทุนค่ะ ซึ่งอาจจะได้รับผลตอบแทนที่ไม่แน่นอนเนอะแล้วก็อาจจะมีโอกาสสูญเสียเงินต้นได้ด้วยนะคะ แต่ในขณะเดียวกันค่ะเบี้ยประกันบำนาญนะคะ ก็สามารถนำมาลดหย่อนภาษีได้เช่นกันตามที่กฎหมายกำหนดไว้ค่ะ โดยจะอยู่ในกลุ่มที่ใช้ลดหย่อนได้ไม่เกิน 15% ของรายได้พึงประเมินนะคะ แต่ไม่เกิน 200,000 บาทค่ะ และในขณะเดียวกันค่ะ ก็ได้รับความคุ้มครองชีวิต เช่นเดียวกับแบบประกันแบบสะสมทรัพย์อีกด้วยค่ะ ข้อที่ 3 ค่ะ แบบประกันแบบ Unit Link หรือว่าประกันควบการลงทุนค่ะ Unit Link คือประกันที่มีการแบ่งมูลค่าทางบัญชีออกเป็น 2 ก้อนนะคะ โดยก้อนแรกจะถูกนำไปทำทุนประกันชีวิตค่ะ ตามที่ผู้เอาประกันต้องการนะคะ ซึ่งจะมีค่าใช้จ่ายเป็นค่าอัตรามรณะ และค่าดำเนินการต่างๆ ตามที่บริษัทกำหนดค่ะ ส่วนก้อนหลังนะคะ คือเงินที่จะใช้นำไปลงทุน เพื่อให้พอร์ตเติบโตตามวัตถุประสงค์ของผู้เอาประกันค่ะ โดยเป็นไปตามนโยบายการลงทุนที่บริษัทประกันเนี่ยจะนำมาให้ผู้เอาประกันเลือกนะคะ ตามเป้าหมายแล้วก็ความสามารถในการรับความเสี่ยงของแต่ละบุคคลค่ะ โดยจุดเด่นของประกันแบบนี้นะคะ ก็คือความยืดหยุ่นค่ะที่สามารถปรับเปลี่ยนได้ในระหว่างทาง ไม่ว่าจะเป็นความคุ้มครองชีวิตนะคะ หรือว่าการบริหารเงินในพอร์ต เมื่อมีการเปลี่ยนแปลงเป้าหมายของตนเอง หรือสถานการณ์การลงทุนเปลี่ยนแปลงไปค่ะทำให้ในปัจจุบันนะคะ หลายคนเนี่ยได้ให้ความสนใจกับการนำประกัน Unit Link มาใช้เป็นส่วนหนึ่งในการบริหารแผนเกษียณอายุของตนเองในระยะยาวกันค่ะ โดยจะต้องอาศัยความรู้ความเข้าใจนะคะ ในเงื่อนไขของแบบประกันค่ะ และการลงทุนตามแต่ละสถานการณ์ตามเศรษฐกิจนะคะ เราจะต้องมีการติดตามหรือว่าต้องมีผู้ที่แนะนำนะคะ คอยแนะนำการลงทุนให้กับเราค่ะ ซึ่งการซื้อแบบประกัน Unit Link นะคะ จะต้องอาศัยความรู้ความเข้าใจในเงื่อนไขของแบบประกันค่ะ และตลาดการลงทุนตามแต่ละสภาวะเศรษฐกิจนะคะ ซึ่งถ้าหากเรามีความรู้ความเข้าใจนะคะ ถือว่าแบบประกันนี้เนี่ยเป็นอีกหนึ่ง source of fund ในยามเกษียณที่น่าสนใจ ที่สามารถสร้างโอกาสให้เราได้รับผลตอบแทนได้มากกว่าอัตราเงินเฟ้อหากว่าเราถือครองในระยะเวลาที่ยาวนานมากพอตามสภาวะเศรษฐกิจนะคะ แต่ข้อควรสังเกตอีกอย่างหนึ่งของ Unit Link นะคะ แบบนี้เนี่ยอาจจะไม่เหมาะสำหรับวัตถุประสงค์เพื่อลดหย่อนภาษีโดยเฉพาะนะคะ เพราะเมื่อระยะเวลาผ่านไปจำนวนเงินที่สามารถนำไปลดหย่อนภาษีได้ ซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นค่าธรรมเนียมในการดำเนินการต่างๆนะคะ อาจจะลดลงไปตามที่บริษัทกำหนดไว้ค่ะ เพราะว่าวัตถุประสงค์หลักของแบบประกันนี้นะคะ คือการทำให้พอร์ตเนี่ยเติบโต ดังนั้นค่าธรรมเนียมซึ่งเป็นค่าใช้จ่ายที่สามารถนำไปลดหย่อนภาษีได้ในระหว่างทางเนี่ยอาจจะถูกเก็บเยอะในช่วงปีแรกๆเท่านั้นนะคะ แล้วก็จะลดลงตามลำดับค่ะ แต่ก็อาจจะสูงขึ้นได้ในอนาคตนะคะ เมื่ออายุเรามากขึ้น ซึ่งมีค่าใช้จ่ายของอัตรามรณะที่สูงขึ้นค่ะ แต่ข้อดีของแบบประกัน Unit Link อีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือสามารถให้ทุนความคุ้มครองที่สูงได้ด้วยเช่นกันค่ะ จึงเป็นแบบประกันที่เหมาะสำหรับคนที่มีภาระทางการเงินที่ต้องดูแลคนข้างหลังนะคะ และต้องการเก็บออมในระยะยาวเพื่อวางแผนเกษียณสำหรับตัวเองไปในเวลาเดียวกันค่ะ และนี่ก็คือ 3 รูปแบบของประกันที่คนส่วนใหญ่สามารถนำมาใช้เป็นส่วนหนึ่งในการบริหารจัดการวางแผนการเกษียณสำหรับตนเองในอนาคตได้นะคะ โดยข้อสังเกตที่เราจะต้องให้ความสนใจก็คือ การวางแผนเกษียณด้วยประกันสะสมทรัพย์ก็ดี หรือว่าประกันบำนาญก็ดีเนี่ยจะได้รับผลตอบแทนที่ค่อนข้างต่ำนะคะ เฉลี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 1-2% ซึ่งอาจจะไม่ชนะอัตราเงินเฟ้อได้ โดยเราจะต้องมีการลงทุนในรูปแบบอื่น เพื่อถัวเฉลี่ยอัตราผลตอบแทน ให้เป็นไปตามเป้าหมายของการเกษียณของเราด้วยนะคะ และความคุ้มครองชีวิตเนี่ยก็อาจจะไม่ได้สูงมากนัก เนื่องจากวัตถุประสงค์ของแบบประกัน 2 ชนิดนี้ก็คือการเก็บออมเงินนะคะ จึงไม่เหมาะกับคนที่ต้องการทำทุนประกันสูงๆ เพื่อคุ้มครองภาระทางการเงินค่ะ แต่ถ้าสมมุติว่าเป็นประกันแบบ Unit Link นะคะ เราเนี่ยอาจจะมีโอกาสได้รับผลตอบแทนที่สูงมากขึ้นนะคะ สามารถที่จะชนะอัตราเงินเฟ้อได้ แต่ก็ต้องซื้อด้วยความเข้าใจนะคะ ในแบบประกันแล้วก็การลงทุนด้วยค่ะ เพราะว่ามันมีความเสี่ยงนะคะ แต่ข้อดีของ Unit Link อีกอย่างหนึ่งค่ะ ก็คือเราสามารถที่จะสร้างทุนประกันที่สูงไปพร้อมๆกันกับการออมเงินได้ด้วยค่ะ และนี่ก็เป็นความรู้ที่เบียร์นำมาฝากกันในคลิปนี้นะคะสำหรับใครที่มีคำถามอยากให้เบียร์อธิบายเกี่ยวกับการวางแผนการเงินนะคะ หรือว่าประกันเนี่ยสามารถที่จะ inbox เข้ามาพูดคุยกับเบียร์ได้ที่ Facebook Fanpage Beer Money Infinite ค่ะสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ